Honda BR-V สีขาวคันนี้นะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับผม เดิมมากนะครับ ด้านท้ายกว้างนะครับผมตรงนี้พับเบาะนะครับพับเบาะได้นะครับ เป็น 50-50 นะครับผมนะฮะมีลูกเด็กเล็กแดงนี่ขอให้บอกเลยครับว่าคันนี้ตอบโจทย์นะ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมโอเพอร์เฟกนะครับจะมานำเสนอนะครับ เป็นรถเจ้า Honda BR-V สีขาวคันนี้นะครับ เครื่อง 1.5 ตัว SV นะครับ กระจังหน้านะครับเป็นโครเมียมนะครับ ตัดกับตัวรถสีขาวนะครับ มีไฟตัดหมอกนะครับ พร้อมชุดแต่งนะครับผม ลองดูด้านหน้านะครับ สวยงามมากนะฮะผม อันนี้เดิมๆจากของเราเลยนะครับ เดิมๆมากนะครับ ล้อแม็กนะครับ 15 นิ้วนะครับผม เป็นล้อแม็ก two-tone ปัดเงานะครับ เดิมๆเหมือนกันนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ มีไฟเลี้ยวหูช้างนะครับผม คมที่จับเป็นโครเมียมนะครับผมนะฮะ เรามาดูด้านในกันนะครับผม เดิมแค่ไหน ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับผม เดิมมากนะครับดำเบาะหนังดีนะครับ สวยงามเลยนะครับ มาดูเม็ดอาร์คกันนะครับผมนะครับ เดิมมากนะครับ เม็ดอาร์คนี่สวยเรียงเป็นเม็ดเลยนะครับผม เดิมมากๆนะครับ ด้านหลังนะเป็นรถ7ที่นั่งนะครับ ตัวนี้นะครับ กว้างนะครับ มี scuff plate ให้ด้วยนะ เป็นเบาะหนังนะครับสำหรับคนที่เป็นครอบครัวนะครับ ด้านในนะครับ legroom กว้างนะครับ นั่งสบายๆนะครับผม เหมาะสำหรับคนมีกิจกรรมนะครับ นะฮะ ภายในกว้างมาก มีลูกเด็กเล็กแดงนี่ขอให้บอกเลยครับว่าคันนี้ตอบโจทย์นะ ด้านหลังนะครับผม ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายกว้างนะครับผม ตรงนี้พับเบาะนะครับพับเบาะได้นะครับ เป็น 50-50 นะครับผมนะฮะสำหรับ คนที่ต้องการแบบว่าสัมภาระอะไรครับ เก็บของนะครับผม ครับผม ครับ เรามาดูภายในกันนะครับ ด้านคนขับนะ โอเคนะครับ เราก็มาดูที่ประตูนะครับ เป็นประตูกระจกไฟฟ้านะครับ มีปรับไฟฟ้านะครับ ที่หูช้างเนี่ยปรับไฟฟ้านะครับ ซ้ายขวา LR นะ ตัวปุ่มนะครับ เป็นปุ่ม Push Start นะครับผม แอร์ออโต้นะ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เย็นมากนะครับ ไมล์ก็แค่ 203,000 เองนะครับ ไมล์ถือว่าวิ่งมาน้อยมากนะครับ ปีกับรถปี 2017 นะครับ หน้าจอนะครับเป็น touch screen นะครับผม เป็น touch screen นะ จากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าตอบโจทย์มากๆนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ คันนี้จาก Perfect นะครับ แถม กล้องหน้ารถให้ด้วยนะครับ ถือว่า ช่วงนี้ถ้าไม่มีไม่ได้นะครับ ต้องมีนะครับผมครับผมเรามาดูตัวเครื่องยนต์นะครับผม นะครับ มาดูตัวเครื่องยนต์นะฮะ เครื่องยนต์นะครับ เดิมมากนะครับ ดูนะครับ ดูแลดีเงางามนะครับผม ต้องบอกเลยว่านิ่งนะครับ บอกเลยนะฮะ คันนี้นะครับอยู่ที่ราคา 457,000 บาทนะครับผ่อนสบายๆนะครับ 7,000 กว่าบาทนะครับสำหรับลูกค้าที่แบบว่าเพิ่งจะทำงานนะครับหรือว่าจะมีครอบครัวใหม่ๆนะครับตัวนี้7ที่นั่งตอบโจทย์มากเลยนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการติดตามช่องของทาง Perfect นะครับติดตามด้านล่างเลยนะครับเบอร์อยู่ด้านล่างนะครับผมสนใจกิ้งก้างหาเซลโอได้นะครับขอบคุณครับ